เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกชัชวาลทองโพ ร้อยเวรสภ.เมืองอำนาจเจริญ ได้รับแจ้งมีโจรขโมยรถจักรยานยนต์ที่บ้านอ่างใหญ่หมู่ที่สาม ตำบลบุง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ เมื่อไปถึงยังที่เกิดเหตุ นางทองบางจันริน ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน เล่าว่าหลังจากตนเองตื่นขึ้นมาตอนเช้า ไม่พบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ท้อถุง หกหนึ่งเจ็ดสามร้อยเอ็ด ของหลานชายที่จอดไว้ จึงได้ช่วยกันออกติดตาม จนกระทั่งไปพบรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว ถูกชำแหละซากและทิ้งไว้ในป่าละเมาะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามคนร้ายกลุ่มนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ก่อปลิตเมตตาริกานนท์รายงาน